สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับคลิปนี้พี่กิตอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองเดี๋ยวพาไปดูต้นเทียนสวยๆในงานประเพณีแห่เทียนของจังหวัดอุบลกันครับ จุดแรกมาดูครับทุกคนครับเป็นของวัดผาสุการามโอ้โหอลังการมากครับมีพญาครุฑอยู่ด้านหน้ามีแม่ธรณีบีบมวยผมด้วยครับมาในแบบขันใหญ่ยาวอลังการนะครับนะโอ้โหนี่ครับมีปางไสยาสน์พระนอนด้วยครับทุกคนมาในแบบแกะสลักครับสวยงามครับวัดผาสุการามครับทุกคนครับ นะ มาในจุดที่2อันนี้เป็นวัดบูรพานะครับมาในแบบอันนี้เป็นแบบติดพิมพ์ครับทุกคนครับนะต้นเทียนจะมี2แบบครับแบบติดพิมพ์กับแบบแกะสลักครับอันนี้เป็นแบบติดพิมพ์สำหรับวัดบูรพาก็สวยงามในแบบติดพิมพ์ครับแวะมาชมกันได้นะครับวัดต่างๆก็มาร่วมขบวนเยอะทีเดียวครับทุกคนครับจุดต่อมาครับตัวนี้จะเป็นของวัดสุทัศน์ครับแม่สวยงามตัวนี้จะเป็นแบบ แกะสลักแบบยาวคันใหญ่นะครับนะโอ้โหวัดสุทัศน์อลังการครับทุกคนครับสวยงามมากครับตัวนี้เป็นแบบแกะสลักได้สวยงามจริงๆครับวัดสุทัศน์นะครับ ถัดมาครับตัวนี้จะเป็นของวัดแสนสุขนะโอ้โหจะเป็นเหมือนรูปช้างอยู่ด้านหน้าครับตัวนี้เป็นต้นเทียนแบบแกะสลักครับทุกคนโหสวยงามนะครับทุกคนอลังการด้านหลังจะเป็นของบรรดาพูดผีนะครับด้านหลังนะโอ้โหเหมือนจะเป็นผีเปรตหรือเปล่าครับทุกคนยื่นมือมาด้านท้ายโอ้โหสวยงามครับทุกคนสวยงามมากครับวัดแสนสุขถัดมาจะเป็นของในส่วนของอำเภอครับอำเภอตระการพืชผลก็มาเข้าร่วมจะเป็นแบบติดพิมพ์นะครับแบบติดพิมพ์สวยงามเหมือนกันครับทุกคนครับแบบติดพิมพ์นะ ถัดมาเป็นของอำเภอกันทรารมนะครับกันทรารมก็ส่งมาร่วมงานเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นแบบแกะสลักนะครับสวยงามแต่เป็นแบบรถคันเล็กครับทุกคนนี่ครับกันทรารมแล้วก็ถัดมาตัวนี้จะเป็นวัดชัยมงคลโอ้โหอันนี้เป็นแบบแกะสลักอลังการครับเป็นพระนอนยาวนะครับเต็มคันรถบรรทุกเลยครับยาวใหญ่อลังการมากครับนะสำหรับวัดชัยมงคลเนี่ยแวะมาถ่ายรูปเนี่ยโอ้โหอย่างอลังการครับทุกคนดูสิครับแกะสลักได้สวยงามจริงๆครับถัดมาเป็นส่วนของต้นเทียนของอำเภอบุญทริกครับทุกคนนี่ครับอำเภอบุญทริกครับแบบแกะสลักสวยงามเช่นเดียวกันนะครับถัดมาเป็นของวัดแจ้งก็วัดในจังหวัดอุบลนะครับนี่ครับวัดแจ้งนะจังหวัดอุบลมีวัดเยอะมากครับทุกคนก็จะส่งต้นเทียนเข้ามาร่วมงานนะครับอันนี้ก็เป็นของวัดแจ้งนะครับถัดมาเป็นวัดใต้ท่านะครับมาในแบบของติดพิมพ์ครับตัวนี้จะเป็นแบบ ติดพิมพ์นะครับสวยงามครับนะแบบติดพิมพ์นี่ครับ โอ้โห นะ ถัดมาเป็นวัดหายโศกนะครับนี่ครับวัดหายโศกก็มาในแบบติดพิมพ์เช่นกันครับนี่ครับเจ้าหน้าที่เขากำลังฉีดน้ำป้องกันไม่ให้เทียนละลายครับเทียนหลุดร่อนเทียนละลายนะครับต้องมีการฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้นะครับ <laughs> นะครับถัดมาเป็นส่วนของอำเภอเดชอุดมครับอำเภอเดชอุดมตัวนี้มาในแบบแกะสลักนะครับทุกคนโอ้สวยงามเช่นกันนะครับดูสิครับนะรายละเอียด ลวดลายสวยทีเดียวครับสำหรับอำเภอเดชอุดมของเรานะครับแจ่มมากครับแวะมาชมได้ที่ทุ่งศรีเมืองครับทุกคนครับนี่ครับของอำเภอเดชอุดมครับถัดมาครับวัดพระธาตุหนองบัวตัวนี้ชนะเลิศรางวัลที่1สำหรับต้นเทียนแบบแกะสลักนะครับอลังการแน่นอนสำหรับรางวัลชนะเลิศนี่ครับวัดพระธาตุหนองบัวดูสิครับทุกคนโอ้สวยงามครับอลังการครับตัวนี้นะ โอ้โหเนี่ยแวะมาชมได้ที่ทุ่งศรีเมืองครับนะหลังเสร็จงานเขาจะจอดไว้ที่ทุ่งศรีเมืองให้นักท่องเที่ยวได้มาชมกันครับนี่ครับงานประเพณีแห่เทียนของจังหวัดอุบลก็มีจัดขึ้นทุกปีนะครับช่วงวันเข้าพรรษาแวะมาชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้พิจิตรลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ